โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะพวกเรา
ะพวกเรา
พวกเรา
ซิซี่
ซิซี่
ซิซี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเพราะวันนี้อยู่ใต้หน้ากาก
<laughs> สวัสดีค่ะแจนค่ะ
สวัสดีค่ะเจนเย่ค่ะ
สวัสดีค่ะไซซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะอ้ายค่ะ
ทำแฟนๆตื่นเต้นกันไปแล้วหลังจากปล่อย teaser ออกมา คือแบบเปรี้ยวมากสำหรับลุคใหม่นี้เล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบการกลับมาครั้งนี้ของซีซีเราเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับเพลงนี้นะคะ เราก็อยากให้เราเนี่ยโตขึ้นดูโตขึ้นดูเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ใช่แค่เด็กสาวแล้ว แต่เราเป็นหญิงสาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาพที่เห็นก็เลยอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเรามีแบบลุคที่แบบมีความเซ็กซี่เล็กๆนะคะ แสดงถึงความเป็นผู้หญิง <laughs> แสดงถึงความเป็นผู้หญิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ รวมถึงเพลงด้วยก็แบบเป็นเพลงที่โตขึ้นใช่ค่ะ
มีความโตขึ้นใช่
อ่ะโฟกัสเรื่องเพลงก่อนสำหรับเพลงนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
จริงๆ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เรานำไปใช้ในซีรีส์เรื่อง สี่สิบหก วันฉันจะพังงานวิวาห์ด้วยค่ะ ก็เราก็ด้วยความที่เนื้อเนื้อหามันก็คือเข้ากับซีรีส์ด้วยก็เลยใช้เป็นเพลงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วแนวเพลงก็เปลี่ยนด้วยจากที่เราเคยร้องแบบสดใสเนาะอันนี้ก็เป็นเพลงช้าซึ่งเป็นแนวป๊อป อาร์ แอนด์ บี นะคะ ก็จะได้เห็นถึงเสียงของพวกเราได้ได้ฟังเสียงของเรามากขึ้นใช่ค่ะ
แต่นอกจากเรื่องร้องเรื่องเต้นอ่ะก็แซ่บเหมือนกันนะเพลงนี้
แซ
<laughs>
เห็น่ว่าทั้งสี่คนคือได้มีส่วนในการแบบคิดออกแบบท่าเต้นด้วยใช่ไหมเอ่ย
บ เหมือนตอนแรกเราเหมือนพี่เขาจะส่งให้เลือกค่ะว่าแบบมีมีแบบ
แบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
A กับ B อะไรเงี้ยเราก็เลือกแต่ว่าพอตอนหลังเราก็เหมือนชอบอันนี้กับอันนี้แล้วก็
ผสมกันค่ะ
มาจับผสมกันค่ะ
มีมีท่าไหนบ้างเนี่ยขอยกตัวอย่าง
อย่างท่าท่านี้ค่ะ
ก็
แล้วท่านี
ก่อ้นขึ้นฮุกก็คือ
แล้วก็เปลี่ยน
ใช่เราเราเอามาใส่เพราะใช่เรา
เราชอบ
base on แบบแบบนึงแล้วเราก็เอาแบบของอีกคลิปอื่นอะไรเงี้ยมาใส่เพราะว่าอันนี้เนาะแล้วก็อีกท่าหนึ่งท่าไหน
อืม อ๋ออันนี้อันนี้
เออ เอออันนี้คือแบบ
อันนี้อันนี้มาจากอะไร
มันเรารู้สึกว่ามันมีอะไรอ่ะอืม
มันมันดูแบบได้เห็น shape ได้เห็นแบบการตาตาอะไรอย่าง
อ่
อืมใช
นี้
่ค่ะ
าอ่าอ่าอ่า
รู้สึกว่ามันท่าเต้นมันเข้ากับเพลงเข้ากับ mood ใช
มูดอ่ะอื ม่ ใช่ค่ะ
เล่าถึงบรรยากาศตอนตั้งอันเริ่มตั้งแต่แบบรู้ว่าจะได้ร้องเพลงนี้แล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมเอ่ย
โอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่เราจะได้แบบปล่อยเพลงใหม่ให้แฟนคลับทุกคนแบบได้รับฟังแล้วค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ใช่ค่ะรวมถึงว่ามันเป็นเพลงช้าด้วยเพราะว่าตอนแรก่เราเคยคุยกันมาก่อนว่าเออเพลงต่อไปเราอยากให้มันเป็นแนวไหนก็คืออยากจะโตขึ้นรวมถึงอยากลองร้องเพลงช้าด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพล่งก่อนหน้าเป็นเพลงเร็วไปแล้วสองเพลงเนาะ
ใช ใช อยากให้แบบทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพวกเราค่ะ
ให้ไอพูดมาละไออาจจะแบบกำลังบูสต์พลังอยู่เนาะ
ง่วงแล้ว
เออไอในในในส่วนของการร้องเพลงเป็นไงบ้างเพลงนี้
ค่ะก็ เพลงนี้ได้พี่แกงส้มนะคะ เป็นคนแต่งเนื้อเรียบเรียงทำนอง แล้วก็เอ่อ produce ดูแลการอัดร้องทุกอย่างเลยในการทำเพลงนี้ออกมาให้พวกเรานะคะ ก็พี่แกงส้มเก่งมากๆจริงๆค่ะ คอยแบบช่วยไกด์ให้ว่าอยากให้แนวเพลงออกมาประมาณนี้เนี่ย เราต้องร้องยังไงใส่ลูกเล่นยังไงให้เพลงออกมาแล้วมันดูพิเศษแล้วก็ดูแบบ unique มากขึ้น
มีอะไร
แล้วก็ใส่ความเป็นพวกเราเข้าไปในเพลงด้วยอะค่ะ
ในในแต่ละท่อนที่แต่ละคนร้องอ่ะเราแบบคือแบบดีไซน์สไตล์ของตัวเองเข้าไปด้วยไหมหรือว่ายังไง
มันมันเหมือนเราใช้ inner ของแต่ละคนในการสื่อออกมาเลยอะค่ะเพราะว่าเออพี่เอ็กซ์ที่เป็น
อืม
produce ของของชิ้นงานนี้เลยอะก็คืออยากให้เราแบบแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาผ่านเพลงนี้ด้วยอะค่ะก็เลยแบบการร้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสไตล์ของแต่ละคนเลย
ใช่ วิธีการแบบออกเสียงแสดงออกมันก็จะมีความเป็นพวกเราอยู่ในนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นถ้างั้นไล่ไปแต่ละคนได้ไหมเอาพูดถึงเรื่องการร้องแล้วก็ลุคด้วยว่าแบบเราเปลี่ยนมาจากก่อนหน้านี้ยังไงบ้างอ่ะเริ่มคนแรก พี่ใหญ่ก่อนพี่ใหญ่เลยเออ
สามสายตา
Leader
โอเคก็อย่างเพลงนี้เป็นเพลงช้าใช่ไหมคะเราเราก็รู้สึกว่าพอตอนฟังเพลงอ่ะอ่ะเราก็คิดแล้วว่าถ้าเราต้องร้องเพลงเนี้ยเราต้องรู้สึกขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม
หนูหนูสื่อในในความที่แบบแอบมีความแบบสับสนแล้วก็น้อยใจกับตัวเองนิดนึงว่าแบบเราต้องห้ามใจเพื่อแบบที่จะไปรักใครอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีคนนั้นเป็นไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ inner ในตอนนั้นก็คือมีความแบบน้อยใจตัวเองน้อยใจแบบโชคชะตาอะไรเงี้ยอุ้ยเวอร์ว่ะ
อืม เออเออเออ
เศร้าแล้วนะอันนี้ชีวิตจริงหรือ
เพลงเศร้า
ไม่ไม่นั่นแหละเราก็อยากเออสื่อในในแนวนั้นค่ะใช่
เปล่า
เราเราลุกแล้วค่ะการแต่งตัวแต่ได้แบบช่วยช่วยไหมช่วยเลือกหรือแบบมีเออ
อืม คือเราก็ก็แสดงความคิดเห็นค่ะว่าโอเคไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเราเราอยากมีลุคที่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้ทางสไตลิสต์ซึ่งเป็นพี่ก้องไฮฟ์ซาลอนอะค่ะที่มาช่วยแล้วก็เรารู้สึกว่าเออพี่พี่ก้องก็แบบเขามีสายตาที่สามารถที่จะแบบ
เฉียบแหลมเฉียบแหลม
สไตลิสต์เรา ทุกคนได้เนี่ยเราก็ตามพี่ก้องเลยค่ะเขาอยากให้เราโตขึ้นก็ทุกคนก็โตขึ้นใช่
อ่า อืม อืมอ่ะเจน
ค่ะ เขิน
เขินเขิน
ค่ะก็สำหรับเพลงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะง่ายเพราะว่าพี่แกงส้มบอกว่าอยากจะได้แบบสำเนียงค่อนข้างที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็เลยโอ้สบาย
อ่า
เจนก็คือหลับตาร้องเลยค่ะ
ใช่ก็แบบตาม inner ตัวเองเลยค่ะแบบปกติเลยแล้วก็พี่แกงส้มก็ชอบเออมีสำเนียงดี <laughs> สำเนียงไม่ชัด
รู้สึกแต่รู้สึกว่าแบบเจนเพลงนี้มั่นใจขึ้นเยอะมากจากตอนแรก
ใช่ค่ะก็ ใช่ก็รู้สึกมั่นใจในการร้องขึ้นมานิดนึงเพราะแบบตอนแรกๆแบบไม่กล้าร้องเลยแต่ก็แบบมีไปเรียนมีไปพัฒนาตัวเองมาค่ะ เฮ้ย เธอเอื้อมฉัน
ไม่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 ฉันฟังอยู่ไงฉันฟังอยู่
เธอเก่งที่สุดเธอเก่งเธอเก่งเธอเก่ง
ค่ะแล้วก็เรื่องแบบการแต่งตัวก็แบบก็มีบอกพี่ก้องว่าแบบเออโอเคประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเออแบบเจนก็ไม่ค่อยมั่นใจที่จะโชว์เยอะก็แบบบอกพี่ก้องแบบเออขอแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็แบบเข้าใจก็แบบจัดมาให้แบบเออเป็น princess มาเลยแบบในชุดเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นนกน้อย
นกน้อยในกรง
เราจะแบบ แบบไม่เปรี้ยวมากอย่างนี้หรอ
แบบแบบเปรี้ยวได้ค่ะแต่แบบไม่อยากโชว์เยอะช่วงนี้โควิดเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยแบบไม่ได้จริงไม่ได้จริง
อ่า อ่า เออ ก็จะมีข้อจำกัดอันนี้นิดนึงขอแบบอ่าเอามาที่แบบ
ใช่นิดนึงค่ะ
main dance ของเราดีกว่าเอ
โอ้ย มาสั้นก็เพลงนี้นะคะก็จริงๆอ่ะท่อนที่แบบซีได้ร้องอ่ะสลับกับอ้ายค่ะเพราะตอนแรกอ้ายจะเป็นคนร้องท่อนนี้แต่เหมือนแบบพอเราร้องพี่แกงส้มบอกเฮ้ยเสียงเราเหมาะกับท่อนนี้นะอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเก่งว่าดีเรารู้สึกมั่นใจมากแล้วที่จริงอ่ะ
อ
ท่อนนี้เป็นท่อนที่ซีชอบมาตั้งแต่ตอนที่ได้ลองฟัง demo แล้วรู้สึกว่าแบบแต่ทำไมใช่มันเต้นจึงจ้ามันแบบเฮ้ยมันแบบมันถึกทักว่ามันแบบ
ใช่ วันนี้
มันชอบมากเลยอ่ะเราดีใจมากที่สุดท้ายเราได้ร้องท่อนนี้อะคือแบบขอบคุณพี่แกงนะคะ แล้วก็อะไรถามอะไรอีกนะ
ลุกลุกลุก
อ๋อแล้วก็ลุกส่วนเรื่องลุกเนี่ยก็
ลุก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 
อ๋อ เอ้ยไม่ใช่ พี่ลุก เอ้ยไม่ใช่ ลุกแต่งตัวใน เอ็ม
อ่า
วี
ถูก
ก็ ก็ happy ค่ะชอบรู้สึกว่าเราได้แบบแต่งเป็นสอง feel เลย feel แรกก็จะมีความแบบเจ้าหญิงเอนกายนอนลงบนกองบงกอง
เซย
<laughs> บนกองเชือกอะไรอย่างงี้ที่มัดใจตัวเองเอาไว้ก็มีความแบบใส่เป็นเดรสยาวสีชมพูก็สีถูกใจมากเลยค่ะแล้วก็ส่วนเป็นแบบลุคที่เต้นเนี่ยก็ก็ happy ค่ะรู้สึกว่าเป็นการได้ใส่ชุดลาเท็กซ์ครั้งแรกใส่กับอ้ายใช่แบบชุดที่แบบต้องใช้แบบต้องทาน้ำมันอะในการแบบยัดตัวเข้าไปแล้วคือพอยัดข้างในไม่พอนะต้องทาข้างนอกเพื่อความเงาแล้วเวลาซีแบบเมื่อยๆอย่างเงี้ยนั่งพื้นทีไรเพื่อนๆที่เต้นก็คือแบบลื่นอะลื่นลื่นแบบเท้ากันลื่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เป็นภาระของเพื่อนเหมือนกันนะ
ลาเทค ใช่น้ำมันมาก
<laughs> แต่ก็ happy ค่ะโดยรวม happy มากกับเพลงนี้ค่ะ
ว่าอะไรที่
ชาร์จแบตหน่อย
เออ พักแบบให้อ้ายหน่อยนิดนึง
โอเคโอเค
ไขลานก่อนไขลาน
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะก็ในเรื่องของการร้องจริงๆก็ตอนได้ฟังเพลงก็ค่อนข้าง worry เลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันมันต้องใช้ความสามารถในการร้องค่อนข้างเยอะมากในสไตล์เพลง อาร์ แอนด์ บี อะค่ะแบบถ้าเราร้องเป็นปกติอะไรเงี้ยมันก็โอเคแต่มันก็จะฟังดูแบบเฉยๆอะไรเงี้ยก็พยายามจะดูว่าเออมีท่อนไหนหรือว่าแบบตรงไหนที่เราสามารถใส่อะไรลงไปเพิ่มในนั้นได้บ้างเพื่อให้เพลงมันดูแบบเออเพื่อให้มันดูพิเศษขึ้นอะไรเงี้ยอย่างท่อน ท่อนไหนอะ
อ๋อ
ไหน
ไม่
กดสวิตช์ก่อน
ไม่ค่อยรู้เลย
อ๋อพยายามไม่รักตรงคำว่ารัก อย่างเงี้ยเราก็จะพยายามไม่ใช้เสียงเต็มแต่ว่าแบบเออให้ตวัดขึ้นไปให้มันดูแบบให้มันดูยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูว่าแบบเออมันมีอะไรมากขึ้นกว่าการร้องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนั้นพี่แกงส้มก็ช่วยเยอะมากเลยช่วยดูว่าตรงไหนที่เราสามารถแบบเปลี่ยนสไตล์ยังไงได้บ้างเพื่อให้
มันมีอะไร
เพลงนี้มันมีความเป็น อาร์ แอนด์ บี แล้วก็มีความทันสมัยมากขึ้นตรงนั้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆที่ได้เรียนรู้ในเรื่องการร้องเพลงค่ะส่วนเรื่องลุคเนี่ยก็โหประทับใจกับทุกชุดเลยค่ะรู้สึกว่า เป็นการเปลี่ยนแนวของตัวเองเหมือนกันชุดลาเท็กซ์สีแดงนี่คือแบบตอนแรกเนี่ยเขาก็มี reference มาให้เนาะว่าลุคของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นประมาณไหนซึ่งชุดลาเท็กซ์สีแดงนั้นอ่ะไม่ใช่ของอ้ายนะ
ตอนแรกเป็นของคนนี
เป็นของคน
ของฉั
้
นี้
น
แต่ว่าพอถึงวัน fitting เนี่ยอยู่ดีๆพี่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยลองลองใส่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้ใส่แล้วก็เป็นเราสองคนที่
เราสองคนเป็น latex girl
อยู่ในห้องน้ำแล้วก็แบบคือพี่เขาต้องมาใส่ให้แล้วเราต้องใส่แค่แบ่บ
ใช
underwear เพราะว่า
เราไม่สามารถที่จะใส่เองได้เนื่องจากหลาย
ใช่เรามันใส่เองไม่ได้เลย
ๆอย่างเล็บเล็บอะไรกันยัดอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะพี่เขาก็ใส่ให้เราก็ยืนอยู่ด้วยกันสองคนแบบโอ้
ยืนสบตา
แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ทุกอย่างออกมาแบบตรงตามคอนเซปต์แล้วก็เป็นคือเราก็คงไม่ได้มาแต่งตัวอย่างนี้ในชีวิตประจำวันนะคะ
จริง
ค่ะก็ส่วนตัวก็ชอบชุดอ้ายค่ะรู้สึกว่าแบบเออมันบุ๊มันปังมันแซ่บอีหล
ใช่เออ
ีค่ะ
มันแบบพลิกสิบร้อยล้านเม็ดคือรู้ว่าแบบอ้ายหุ่นดีอยู่แล้ว
จริง
แต่แบบพอเห็นในชุดเนี้ย
เอาใหม่
มันยิ่งแบบฮุบฮุบใช่มันเหลือตัวแค่นี้อ้ายตัวแค่นี้ หันหน้าเท่านี้หันข้างแค่นี้
โอ้โห
เออเออ
เออ
อยากให้เมาเพื่อนๆหน่อยพอกลับมาทำงานด้วยกันในซิงเกิลนี้จริงจริงๆคือเราสนิทกันอยู่แล้วเราเจอกันอยู่ตลอดอยู่แล้วถูกไหมแต่จากที่เคยเมาในแพรวรอบก่อนเนี่ยหลายคนก็ยังยกให้อ้ายเป็นแบบเออต้องชาร์จแบตหน่อย
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ
โอ้ยแต่แต่
ยังเป็นอยู่ไหมยังเป็นอยู่
แบตหมดแล้วเนี่ย
แต่แต่เดี๋ยวนี้แบบมีแบตมากขึ้นเหมือนแบบไปเติมมาอีกก้อน
ใช่ เดี๋ยวนี้เริ่มแบบ เริ่มเริ่มเริ่มเหมือนมีแบตสำรองพกไว้
ไม่เพราะว่าเราเราแบบอยู่บ้านช่วงโควิดเราได้พักผ่อนมากขึ้น
โอ้โหพักผ่อนเยอะเลย
ชาร์จมาเยอะชาร์จมาเยอะมีเวลาชาร์จเยอะ
ชาร์จมาเยอะแล้ว ค่ะ
เอาไซซียังแบบพลังงานเต็มเปี่ยมอยู่เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
โอ้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
ฉันเหนื่อยนะ เอาดี
ฉันไม่เคยเห็นเธอเหนื่อยแต่สายตาเธอคือแบบพุ่งมากแบบเปล่งประกาย
โอ้ยแต่ถ้าให้เมาส์แบบรอบนี้รู้สึกว่าเรียกเมาส์หรือเปล่าจะบอกว่าพี่แจนแบบกลับมารอบนี้คือ อืมนะ
เออเป็นสาว
แบบ
ขยายความ
เป็นแซ่
จริงแบบโตเป็นสาวแล้วว่าภูมิใจอ่
แล้ว
รู้สึก
ะใน
ไม่เพราะว่า
ดีใจมาก
ที่สุด
ปกติแบบ
ที่แบบเป็นสาวเท่าน้องๆแล้ว
อ๋อ เพราะปกติพี่แจนอยู่ล้อมรอบด้วยเด็กไงใช่ไหมมันก็เลยแบบอ่ะเด็กพากันเด็กอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาในรอบนี้เราได้
เออ
ได้โตขึ้นด้วยแหละมันก็เลยเป็นการเปลี่ยนลุคที่แบบ
อืม
โอ้ยขอบคุณนะคะ
รู้สึกว่า เอ็ม วี นี้พี่แจน เอ็ม วี พี มากสีผมเอยชุดเอยอะไรเอยแบบว่าเฮ้ยมันแบบมันเข้ากันอะไรขนาดนี้นะงง
โอ้ย โอ้ยเขินเลยอ่ะทำตัวไม่ถูกน้องชม
เออแต่จริงๆบอกว่าไม่ได้นี้ให้เขาวันหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ
ไหว้พระนะ
แค่วันเดียว
<laughs> จริง
เราแล้วคนนี้ล่ะแจนล่ะเปลี่ยนไปไหม
เจน
เจนเปลี่ยนไปไหมในในจากตอนแรกวันลุคนี้เราเปลี่ยนไปขนาดไหน
จริง
เด๋อขึ้นค่ะ
ๆนิดนึงแบบอยู่บ้านแล้วไม่ค่อยได้ใช้สมอง
ไม่เหมือน ไม่ค่อยได้ใช้แบบ
จริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ
เหมือนแบบพอเราไม่ค่อยได้แบบวิเคราะห์อะไรมันเหมือนแบบมันเบลอเนาะมันสรวน
มันเบลอ
มีความสรวนขึ้น
ใช่
น่าแต่น่ารักเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ
วันนี้น้องชมก็เลยชม
อ๋อ ฉันชมเธอตั้งเยอะเธอไม่ชมฉันบ้าง
เธอก็น่ารักไงล่ะไซซี
ขอบคุณนะ
ตอนนี้แบบเท่าเท่ากันใช่ไหม
แจกจ่ายความสุขแจกจ่ายความรัก
จริงๆตอนช่วงที่แบบได้อยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยเราเรามีคุยกันทุกวันไหมหรือว่าแบบปรึกษาหารืออะไรกันอยู่เหมือนเดิมไหมถ้าแบบช่วงที่ไม่ได้เจอกัน
ก็นานๆทีเนาะแล้วก็แบบมีส่งนู่นส่งนี่ให้
อืม
ใช
ดูอัปเดต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอช่วงนี้ก็มีคุยกันเยอะขึ้น
ใช่
เพราะว่าด้วยแบบ
กลับมาทำงานร่วมกันเราก็คุยกันตั้งแต่แบบช่วงเตรียมทำเพลงอัดเพลงอะไรเงี้ยก็คือเริ่มคุยกันแบบมากขึ้นกว่าแบบช่วงที่แบบพอก่อนหน้านี้คือด้วยโควิดด้วยแล้วต่างคนต่างแบบ
ที่ทำงานร่วมกัน มัน ทำงานอะเอาจริงแบบช่วงต้นปีคืองานเหมือนแบบมันอั้นมาจากปีที่แล้วไงมันก็เลยแบบว่าเออทำงานกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอพอมีโควิดมันก็เหมือนแบบทุกคนก็เหนื่อยอะจากงานแล้วก็พักก่อนแล้วก็กลับมารวมกันตอนที่มีซีซั่น
ทำงานใช่ ปีที่แล้ว เพราะว่าอย่างคนนี้ตื่นก็กี่โมงนะอ้าย
เวลานอนมันพังไปหมดแล้วอะ
คือแบบล่าสุดเวลาโปรโมทงานอะไรเงี้ยสิบโมงเช้าทุกคนลงแล้วเอ๊ะทำไมอ้ายมันยังไม่ลงนะนี่ก็ไม่ตื่นแน่นอนก็เลยโทรไปหาตื่นด้วยนะอ้าย
จริง
คือบอกไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งแต่แบบคืนนั้นแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องลงไงก็พิมพ์เข้าไปในกลุ่มแล้วว่าแบบไม่ตื่นแน่เลยอะ
ระบบรวน
ก็เลยอ่ะต้องโทรไปหนึ่งกลุ่ม
เตือนด้วยนะอย่างเงี้ยไอ้บอกเตือนด้วยนะ
มีใครแบบอยู่บ้านแล้วกินเยอะสุดไหมรู้ไหม
โอ้โห
ในช่วงที่แบบจะต้องกักตัวอยู่บ้านอะไรเงี้ย
หนูว่าหนูก็เยอะแบบปกติถ้าทำงานแล้วก็จะแบบเออไม่กินขนมเดี๋ยวต้องถ่ายเดี๋ยวหน้าบวมอยู่บ้านคือแบบชิลแบบไม่มีงานยาวนี่นา
ที่สุด ไม่มีงาน
กินไม่หยุดนี่แบบต้องปิดอะ
ต้องปิดเลย
ต้องปิด แบบน้องคือแบบย้วยแล้วอะไม่ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ
แต่แบบช่วงที่อยู่บ้านก็คือแบบอัดอั้นเรื่องอาหารเหมือนกันนะแล้วยิ่งช่วงนี้แบบร้านอาหารก็ไม่ให้นั่งใช่ไหมหนูก็เลยสั่งบุฟเฟ่ต์แบบชาบูมากินที่บ้านสุดมัน
คือหนูว่าแบบการอยู่บ้านมันทำให้บางทีเรารู้สึกแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยและอาหารมันคือคำตอบของความ
โอ้
ใช่มันคือ
สุข จริงๆ
วันวันคือคิดว่าจะกินอะไรดีนะ
ใช่
จริงเหรออยู่บ้านแล้วแบบกินน้อยลง
การอ้าว
โอ้ยอยากเป็นอ้ายจัง
ทำไมอ่ะอยากเป็นอ้ายอ่ะ
ไม่เหมือนแบบ
อยากเป็นเธอ
ในช่วงแรกๆที่หยุดสักประมาณอ่ะสองสามอาทิตย์แรกเงี้ยอ่ะกินเยอะแบบอยู่บ้านว่างกินขนมกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเลยหลังจากนั้นไปแล้วมันเหมือนแบบไม่รู้จะกินอะไรแล้วตื่นเช้ามาก็เอ๊ะแม่วันนี้กินอะไรดีแม่ก็
โอ้
คิดไม่ออกเราก็ถามน้องก็ไม่มีใครคิดออกเราก็คิดไม่ออกเราก็เลยแบบมันเหมือนแบบเริ่มเบื่ออาหารแล้วแต่ว่าพอได้ทำงาน
จริงอยากเบื่อมาก
ถ้าแบบวันไหนออกกองอย่างเงี้ยก็คือจะกินเยอะมากแล้วก็กินครบทุกมื้อแล้วก็กินขนมด้วยอะไรเงี้ยก็คืออยู่ถ้าอยู่นอกบ้านอ่ะจะกินเยอะกว่า
อืม อันนี้คือที่มาของการที่อ้ายสามารถใส่ชุดลาเท็กซ์นั้นได้
เดี๋ยวตอนนี้
เพราะว่าอยู่บ้านมาสองเดือนสองสามเดือน
ไอ อยากมีความรู้สึกนี้บ้างอะเอาจริงไม่เคยมีเลย
จริงเบื่ออาหารไม่เคยมี
จริงไม่เคยมีเลยฉันรักอาหารที่สุด
เรามีแชร์เคล็ดลับการดูแลตัวเองกันบ้างไหมคะสาว
ใครดูแลอะไรกัน
ก็มีแชร์เรื่องมาร์กอะไรอย่างงี้ก็นางนางก็มีทำลองทำนู่นทำนี่แล้วก็แบบมาแชร์เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อก็แบบเวลาเรามีอะไรหนูก็จะเป็นแบบเฮ้ยนี่นี่ลองนี่อะไรอย่างเงี้
ลองนี่
อ๋อแล้วก็แบบ
ย
ลอง
เออพวกร้านทำลงทำเล็บทำผมอะไรอย่าง
ใช
ก็
่
เงี้ยค่ะก็
แนะนำกัน
เนี่ยอย่างเล็บนี่แบบอุ้ยทำเล็บจนแบบมีเล็บจะพังแล้วซื้อมาแปะกันไหมอะไรอย่างเงี้ยทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ก็เมาส์กันแบบตามภาษาสาวๆอะค่ะ
มี
ๆแต่พอจะสาวๆรอบนี้เลยอยากขอเมาเรื่องความรักด้วยหน่อยเพราะไหนเพลงก็แบบเออมาในแนวนี้แล้วอยากรู้ว่าจริงๆแต่ละคนมองมุมมองความรักเป็นยังไงคะตอนนี้ในในช่วงวัยประมาณนี้ช่วงนี้
อ่ะงั้นงั้นแจนก่อนละกันคือสำหรับแจนคือเฮ้ยตั้งใจมาก
ถึงกับต้องเนี่ยมีแบตเตอรี่แล้วนะ
ตั้งใจมากแต่ละคนก็คือเออแบบคือแจนเป็นคนแบบชอบทำงานมากแบบชอบที่จะออกกองหรือว่าชอบที่จะอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเรารู้สึกว่าในตอนเนี้ยความรักที่ดีสำหรับเราก็คือคนที่เข้าใจ คือความรักที่เข้าใจกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นใครสถานะใดก็ตามอะไรเงี้ยการที่มีเพื่อนที่เข้าใจเราพ่อแม่หรือว่าคนรักก็ตามอะไรเงี้ยถ้าเราเข้าใจกันอะ แค่นั้นก็คือความรักที่ดีแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เจอไหมเจอเจอบ้างยัง
เออ
แกล้งตายได้ไหมยัง
อุดจมูกเลย
ตายอยู่
เออ
กั้นหายใจ
ลุยงานก่อนลุยงานก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะขยับไป
อ้ายก่อนละกัน
โยนไมค์
โยนชนไหม
ค่ะ ของไอ้ไอ้รู้สึกว่าตอนเนี้ย ไอ้ก็รู้สึกว่าแบบเออช่วงทุกอย่างมันลงตัวมากเลยสำหรับไอ้ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องงานครอบครัวการเรียนเพื่อนหรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ไอ้ก็มีแฟนเนาะทุกคนน่าจะรู้ <laughs> ก็พี่เขาก็เหมือนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวไม่ได้แค่ดูแลเราแต่ว่าเขาก็มาดูแลครอบครัวเราด้วยซึ่ง
ใจเต้นเลยอะ
มันเป็นสิ่งที่เราแบบประทับใจมากคือ ในอนาคตอะเนาะถ้าเราจะคบกันไปมีความรักไปยาวๆอะเราก็ต้องมองว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเราอยู่แล้วก็เริ่มทำซะตั้งแต่ตอนนี้ไอ้ว่ามันก็แบบเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจกันไปเรื่อยๆอะค่ะว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องแบบเออทำงานมีครอบครัวนะก็ตอนนี้ก็ลงตัวค่ะ
จริงต้องบอกว่าของอ้ายก็คือแบบเขาดูแลทุกคนจริงๆอย่างเวลามาเจอมาด้วยกันเนี้ยเขาก็ไม่ take care แค่อ้ายเขาก็แบบ take care พวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แคร์พวกเราด้วยน่ารักมาก
ใช่ซีรู้สึกว่าเออความรักมันต้องไม่ใช่แค่ดูแลแค่เรา มันต้องดูแลคนรอบข้างอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
คนรอบข้าง
โหใจเต้นเลยอะ
อุ้ย
แบบ
เขินเลย
อุ้ย
<laughs> แบบรู้สึกแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีคนที่แบบที่จะพาไป
รู้สึกซึ้งอ่ะ
เฮ้ยเศร้าแล้ว
หาแม่ให้แม่ดูบ้างอะ
โอ้
โอ๊ยไม่น่าหรอกเอ็นดู
ย รู้สึกเริ่มเศร้าแล้วเราเปลี่ยนประเด็นกันได้ไหม
อ่ะขยับมาที่ไซซีเดียว คำถามเดียวกันคำถามเดียวกัน
อ๋อก็อย่างที่หนูบอกเลยหนูรู้สึกว่าการที่แบบความรักตอนนี้ก็ก็ให้มันเป็นไปเรื่อยๆแล้วกันเนอะโตไปเราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างก็ ตอนนี้ก็ ก็เรื่อยๆค่ะก็โอเคแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าคนที่ หนูมองว่าความรักเนี่ยคือเขานอกจากเขาจะ ให้ความสำคัญกับเราต้องให้ความคนรอบข้างหรือแบบเวลาไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไงเดีย
เหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องเอาใจเขามาใส่อุ๊ยเธอเก่งนะอุ๊ย
มองตาก็รู้ใจ
ใช่คือรู้สึกว่าเราต้องแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยไม่ใช่แค่นึกถึงแต่ตัวเองเราต้องคิดถึงแบบคนอื่นๆด้วยประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับเจนเจนว่าแบบความรักมัน คือพอยิ่งโตมันก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แค่แบบเออเขาหน้าตาดีเขาเขาดังหรืออะไรแบบรู้สึกว่ามันอยู่ที่นิสัยอยู่ที่แบบเออเขา
อืม ทัศนคติ
ใช่เขาเข้ากับที่บ้านเราได้ไหม เขารับได้ไหมที่แบบเออแม่เราห่วงขนาดนี้มันแบบมันหลายๆอย่างแล้วแบบเจนว่ามันอยู่ที่เวลาด้วยก็แบบอยากให้ทุกอย่างมันค่อยๆไปอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อยากรู้ว่าที่ผ่านมาทั้งสี่สาวเคยแบบมีต้องห้ามใจอะไรเหมือนในเพลงบ้างไหม
ห้ามใจที่สุดก็คงจะแบบไม่ให้ตกหลุมรักโอป้ามากเกินไปกว่านี้
มีปะ
โอปป้าเกาหลีไม่ได้
ใช่
แต่หนูเคยแบบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งอะไรเงี้ยเราเออเราก็แบบคือก็เคยมีคนเตือนว่าเขาจะไม่ชอบผู้หญิงนะอย่างเงี้ยแต่เราแบบไม่เชื่อไงตอนนั้นเราก็ยังแบบโอเคแบบอยากเจออยากนู่นอยากนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดีกับเรามากแบบดีมากๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็รู้ว่าเออเขาคงไม่ได้ชอบผู้หญิงจริงๆเรา
โอ้ย
อืม
ก็ต้องห้ามใจแต่เราก็ความรู้สึกมันเกิดไปแล้วอ่ะเออ
ไม่ไหว
ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เฮ้ย เราก็ต้องห้ามใจเหมือนกัน เวลาที่เราช้อปปิ้งอ่ะ
เออ จร
อันนี้เราก็
ิง
จริงอันนี้ต้องเบรกอะ
ต้องห้ามใจ
พยายามไม่ซื้อแต่มันก็ทำได้ง่าย
เออ
ใช่
จริงๆ
มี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 ห้ามใจอย่างอื่นไหมคะถ้าไม่ใช่เรื่องความรัก
เรื่องกิน
เรื่องกินมีไหม
อุ๊ยอันนี้ห้ามใจไม่ไม่
ไม่เคยห้าม
นี่ห้ามใจไม่ได้
ได้จริงๆห้ามไม่ได้จริงๆค่ะ
Unstoppable
เออ unstoppable
อันนี้ของจริง ทนไม่ไหวเหรอ
ทนไม่ไหวก็อาหารมันช่างอร่อยแล้วเธอก็รู้ดีว่ามันอร่อย
เออ
อยากจะนัดกันมากินชาบูด้วยกัน
อืม
โอเคสุดท้ายฝากสาวๆฝากผลงานหน่อยแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยสักท่อนหนึ่งเนาะของเพลง
ทีละปะ
ได้ค่ะ
นี้โอเคค่ะ
ค่ะก็ขอฝากเพลงนะคะห้ามใจของพวกเราสี่คนนะคะ SIZZY ด้วยคือไปตอนนี้ไปฟังเพลงได้นะทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record นะคะ YouTube ค่ะเข้าไปได้เลยเราแบบ ดูยอดวิวอยู่ทุกวัน <laughs> อยากให้แบบว่าถึงล้านเลย
เรียกได้ว่าดูกันทุกวินาทีดีกว่า
ถึงล้านวิวเร็วๆแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีอีเวนต์หรือว่ามีเอ่อเรียกว่าคอนเทนต์บ้างนะคะก็ติดตามเราได้ค่ะทาง
งาน
SISSYGirlGroup นะคะหรือว่าทาง ไอ จี ของ จี เอ็ม ที วี ได้เลยค่ะ เย้
ตามไปด้วยสักหนึ่ง ท่อนพร้อมท่าเต้นไหวไหม
เหมือนเดิม
เฮ้ยพร้อมท่าเต้นด้วยเหรอ
พร้อมท่าเต้นเลยเหรอหรือว่าเรานั่งอย่างเงี้ยได้ไหม
อ่ะได้ไหม เบาๆเบา
มือ อ่าได้
เออ
เออนั่งนั่งไง มันขึ้นว่าไง อ๋ออ่ะมา
เป็นอะไรหัวใจทำไมนิสัยไม่ดี
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่าย ห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว ก็เธอนั้นแสนดีและฉันก็รู้ดีว่าไม่ควรรัก อยากจะมัดหัวใจเอาไว้ไม่ให้ไป ไม่ให้หวั่นไหวเมื่อใกล้เธอ บ๊ายบาย